แป๊บ น่าจะไปละ
ตอนนี้รามอินทราตกหนักมากลูกเห็บตกเลยกรุงเทพ
หืม
อ่ะ
รามอินทรา
เมื่อกี้มีคนบอกว่าแบบลูกเห็บตกแต่ว่าแบบ นึกว่าแบบเขาพิมพ์มาเล่นๆไง
อ่ะกลับมาแล้วครับ
มาแล้ว
ได้ยินกันไหม
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ ไฟดับครับเมื่อกี้ งงเลย
<laughs>
โลโลใครมาแล้วยกมือให้ดูหน่อย โลโล
Facebook เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวนะ
YouTube ตอนนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับคอมเมนต์มาแล้ว
นี่ผมแบบเพิ่งอยู่กรุงเทพมาแล้วเพิ่งเจอไฟดับ ครั้งแรกๆเลยนะ
อ๋อ
อยู่มาแบบเป็นสิบสิบปีน้อยครั้งมากนะ แต่ถ้าตอนที่อยู่ปราจีนนี่ดับบ่อย
ดับนานด้วยฮะปาจีนสมัยก่อนสมัยนี้อาจจะดีขึ้นแล้วมั้งครับ
ปราจีนนี่ดับนี่จะมีแบบ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงอ่ะ
บ้านผมนี่ยังดับอยู่เลยครับล่าสุด
<laughs> ไปถึงตอนเนี้ยตอนนี้ยังดับอยู่เลยเหรอ
<laughs>
มึงนี่จะเอาชนะไปถึงไหน
อ่ะ
Facebook ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวดูเช็ค Facebook ให้นะครับอ๋อ Facebook ยังไม่ได้กด Go Live โอเค เอาละ
สวัสดีครับ
อ่ะ Facebook ไปแล้วฮะ
ปลิวครับปลิว <laughs> ฝนเริ่มมาแล้วก็
อ๋อ
จริงๆเมื่อกี้ก็ จะครบ เวลาที่เราจะไปอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าไม่ได้ล่ำลากันเพราะนั้นวันนี้ก็เลยเข้ามาล่ำลากันสักหน่อยนะครับก็ วันนี้ก็เป็น Sunday Pop Live นะครับแล้วก็ บรรยากาศก็จะชิลๆแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอกันแบบในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ บรรยากาศเราก็จะทำให้มันเป็นชิลๆแบบนี้เจอกลางคืนก็จะเป็นบรรยากาศชิลๆแบบนี้แหละครับ
ครับ
<laughs> กูเริ่มเป็นโจอี้แล้ว <laughs> เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว แต่ว่าก็เดี๋ยวถ้า สถานการณ์ดีขึ้นก็จะดึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามา ร่วมร้องเพลงกันมากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ก็จะมากันแค่คนที่อยู่ในละแวกเดียวกันแล้วก็ปลอดภัยกันทั้งหมดจะได้แบบ หนึ่งก็คือโดยสุขภาพกันเองด้วยและสองก็คือจะได้ไม่ต้อง เป็นดราม่าว่าเราไม่ได้สนใจการ social distancing หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูดวงเดือนอันดูแล้วก็หลายๆเพลงที่เราทำกันมานะครับเนี่ยโจอี้ฝากก่อนที่ จะจบไลฟ์นี้ฝาก ดวงเดือนถึง30 ล้านไว้ก่อน
ครับก็ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังแบบฟังเพลงของแบบผมเพลงดวงเดือนอยู่นะครับแล้วก็ขออนุญาตฝากอีกครั้งก็ดันให้ถึง30ล้านเลยนะครับก็ถ้าถึง30ล้านนี่ผมจะ กราบขอบคุณเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ
นึกว่าจะทำอะไร
กูรอเลยว่าจะเลี้ยงจะอะไรสักอย่าง
อ๋อ ขอบคุณทุกคนนะครับ
อ่ะพูดตรงนี้สมมุติถึง100อ่ะพูดกันตรงนี้เลย
ครับ
ถ้าถึง100 ล้านคุณจะ ทำสิ่งใด
ถ้าถึง100 ล้านเหรอครับ
แก้ผ้าร้องกลางอโศก
โอ้โห โดนจับด้วย
ถ้าผมขอไปเล่นกล้ามขาผมสามารถแก้ได้ครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
โอ้โหตอนนี้คนดันเงินที่หมายก็ปวงเลย
ครับก็ น่าจะเป็นเทนโจครับ
เป็นโจอีกแล้วเหรอ
วนเวียนเทนโจสนับสนุน
เอาเปลี่ยนเทนโจเป็นอันนี้ได้ไหมครับ
อะไร
ข้างเทนโจครับคล้ายๆเทนโจก็เป็นอีกอันหนึ่งครับ
อะไรอ่ะ
โอที่เป็นของญี่ปุ่นนะครับ
โออิชิ
ชื่อ หรือเขาเรียกอะไรนะครับพี่ปอครับ
กูจะไปรู้ไหม โอโตยะ
ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่ มั้งครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันชื่อร้าน
ไม่เป็นไรไป โอเคขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวให้โจอี้ทิ้งท้ายหนึ่งเพลงนะครับแล้วก็จากลากันไป
อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายชีวิต เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้คิดถึงวันนั้นยังไม่จางไป คงไม่นานถ้าหากเราไม่คิดถึงใครใคร เราก็คงจะลืมมัน เพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้องพบเจออะไร ที่มันผูกมันพันกัน มันคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน อยากจะลืม ใครสักคนที่ทำให้เราเหงา ใครสักคนที่ยังคงทำให้เราเศร้า แม้วันนี้ยังคงเสียใจ คงไม่นานถ้าหากเราไม่คิดถึงใครใคร เราก็คงจะลืมมันเพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้องพบเจออะไร ที่มันผูกมันพันกัน มันคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวานมันคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน โอ้ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน
ดูแลสุขภาพนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะจบแล้วเหรอพี่
จบแล้วครับ
<laughs> สวัสดีครับ <laughs>